หลังจากออกมาค่ะ รู้สึกเย็นสดชื่นมากค่ะ รู้สึกตัวเบาลง รู้สึกว่าผิวกระชับขึ้น กล้ามเนื้อที่เคยตึงก็คลายลงค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ ด้วยอาชีพเทรนเนอร์ที่ต้องออกกำลังกายแทบทุกวันทำให้รู้สึกเมื่อย ล้า เจ็บกล้ามเนื้อบ่อย แค่บางวันลุกจากที่นอนก็รู้สึกตึงไปหมดค่ะ วันนี้ได้มาลองโปรแกรม Cryotherapy โปรแกรมบำบัดด้วยความเย็นที่ V Precision Clinic ค่ะ เป็นการใช้ความเย็นจัดค่ะ ลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณที่บาดเจ็บ ช่วยให้นอนหลับสบาย และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญของร่างกายด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาทำเพียง สาม นาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากออกมาค่ะ รู้สึกเย็นสดชื่นมากค่ะ รู้สึกตัวเบาลง รู้สึกว่าผิวกระชับขึ้น กล้ามเนื้อที่เคยตึงก็คลายลงค่ะ รู้สึกเหมือนว่าร่างกายได้ reset ใหม่เลยค่ะ ใครที่ออกกำลังกายหนัก เจออาการล้ากล้ามเนื้ออักเสบแนะนำเลยค่ะ รวมถึงใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ กิ๊กว่าน่าจะช่วยได้ดีเลยค่ะ ใครอยากลองมาได้ที่ V Precision Clinic คลินิกตั้งอยู่ที่อาคาร V Plaza ชั้น เก้า ค่ะ ติดกับถนนวิภาวดีค่ะ